คำเตือน รายการนี้อาจจะมีคำพูดเนื้อหา หรือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม คุณผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชนนะครับ
Yeah, Jam and bang, yeah, money. Hell, ใครมีของกินมา Hell, so Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey. Peach eat like da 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 hey.
ยังไงพี่
เอาเปิดแล้วเหรอถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วใช่ไหม
ครับผมถ่ายแล้ว
เอา
มีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เลยอยากจะบอกสักนิดนึงว่าให้ผมมาร้านนี้ซะหน่อยนี่
ทำไมครับ ร้านนี้
ร้านนี้
ป้าบุญรอด
ป้าบุญล้อม
อ๋อ
บุฟเฟ่หัวละ499ร้านเนี่ยเป็นบุฟเฟ่แล้วแกไม่มี à la carte เหรอพี่
หาข้อมูลในเน็ตมา
เขาบอกว่าอะไรมั่ง
มี à la carte แต่ว่า à la carte เนี่ยสำหรับคนที่อยากมากินกับข้าวแค่อย่าง2อย่าง
อ๋อ
แต่ 499กินได้ไม่อั้นครับ
มาร้านป้าบุญล้อมขอบอกเลยว่าจากจริงๆแล้วไงก็คุ้มเพราะว่าปลากระพงทอดน้ำปลาตัวหนึ่ง
ใช่ใช่ ใช่ก็280แล้ว
280ลองแค่เรากินปลากระพงได้สัก2ตัวเกินหัวบุฟเฟ่แล้ว
แต่ต้องบอกก่อนถ้าจะเอาคุ้มแบบนั้น กินไม่หมดปรับนะครับ
ร้านนี้ปรับเหรอ
ใช่สโลแกนเขาเดี๋ยวมันมีติดไว้อยู่เดี๋ยวเข้าไป
เราก็สั่งกินแต่พอดีดิ
ใช่กินแบบพอดี
พอดีพอดีอันนี้เราจะไม่ทำร้ายป้าบุญล้อมมาก
ใช่ทักทายป้าบุญล้อมกันก่อนดีกว่า
ได้มาฮะ ทำไมที่นี่เขาใช้แรงงานคนแก่
เฮ้ยไม่ใช่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่สวัสดีครับอันนี้ป้าบุญล้อม
ป้าบุญล้อมค่ะ
นี่ป้าบุญล้อมครับวันนี้ผมขอพูดอะไรสักนิดนึงนะป้านะ
อ้าว
ผมไม่ได้ตั้งใจจะมาทำร้ายอะไรป้าเลยนะครับผมมีแต่ความหวังดี
ใช่
วันนี้พีทอีทแหละจะมาถ่าย
ใช่
ป้าโทรไปหาคนส่งปลากระพงปกติปลากระพงวันหนึ่งนี่ใช้ประมาณกี่โลป้า
ให้ประมาณ200ตัว
200ตัวพอเขาบอกพีทอีทแหลกมาเอ้ยป้าก็
เขาบอกว่าวันนี้ไม่ต้องมาส่งแล้วนะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าวันนี้เอามา500ตัวผมบอกว่าป้า200ตัวก็พอ
อ๋อ
ยังไงก็พอ คนอย่างพีทอีทแหลกจะกินเยอะแค่ไหนเอาประมาณนึงผมต้องการให้เห็นถึงความคุ้มค่า
499เนี่ยมันคุ้มแค่ไหนมันกินอะไรได้บ้าง
จ้า
ป้าบอกอ่ะ จ่ายแล้วเหรอพี่ไหนฮะป้าขออนุญาตนะครับป้า
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ผมขออนุญาตครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ โอ้มีเอฟเฟกต์อยู่ข้างหลังนะฮะป้าบุญล้อมฮะนี่เมนูของป้าบุญล้อมก็จะเป็นแบบนี้นะฮะนี่ครับผมแล้วก็จะมีหน้านี้อีกครับผม นี่คือ499นะฮะวันนี้จะเลือกสิ่งที่ผมชอบเองมาทาน
ได้
เนี่ยผมมองไว้แล้ว
เอาอะไรพี่
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพง
ทอดราดน้ำปลาทอดมันกุ้ง
ทอดมันกุ้งกี่จานครับ
หนึ่งครับผมเราเอาที่เราอยากกินก่อน
อ๋ออย่างละหนึ่งเดี๋ยวค่อยสั่งเพิ่มใช่ไหม
กุ้งแม่น้ำเผาครับผม
กิโลดิ
1 โลก่อน แซลมอนทอดราดน้ำปลา
โอเค
กุ้งแช่น้ำปลามา
กุ้งแช่น้ำปลา
กระพงนึ่งมะนาวราคาดีกระพงนึ่งมะนาวครับผม นะ
320สั่งแล้วครับ
อันนี้สั่งอาหารครับเดี๋ยวรออาหารก่อนนะครับ แพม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 น่ากินมากอ่ะ เฮ้ย
ใช่ครับ
เคลียร์ก่อน
เอานี่กินเลยเหรอ
อย่างนี้จะกินเร็วยังไงรสชาติจัดจ้านอย่างเงี้ย คือแซ่บแซ่บจริง
อร่อย แซ่บเกินไป
อร่อย
อันนี้อะไรพี่ ไข่ชีส
ไข่ชีส
มันฟิวชั่นน่ะมีทั้งฝรั่งมีทั้งอีสานมีทั้ง
ใช่ใช่ใช่
ทุกอย่างเลย ซีฟู้ดมีหมด
เฮ้ย ดี
ไม่นี่ต้องบอกก่อนนะคือแต่ละเมนูเนี่ย ที่ดูจากราคาแล้วเนี่ย
อร่อยอร่อย
หลัก 200 300 100เนี่ยเต็มโต๊ะนี้หลายพันอยู่นะฮะ
แต่วันนี้ผมกินข้าวมันก็ทำให้เราตัดกำลัง
ใช่ครับ
บีมช่วยแกะกุ้งให้
ใช่ครับ
เพราะว่าบีมแกะกุ้งมือหนึ่งของกองเรา ไม่ต้องรีบกินค่อยๆกินนะ
ใช่เขามีเวลาให้พี่4 ชั่วโมงอ่ะอย่างที่บอกนั่งได้4 ชั่วโมงถ้ายืนเสร็จปุ๊บ
นั่งต่อ
นั่งต่อเขาก็จะนับใหม่4 ชั่วโมงป้าครับ
นับเวลาใหม่ครับผม ลองมาฮะเมนูเขามีเยอะกว่านี้อีกนะ
อืม
นี่ผมสั่งเฉพาะที่ผมชอบนะก๊อตถามจริงดูพี่กินก๊อตไม่หิวมั้งเหรอ
หิวดิพี่ หิวดิพี่
<laughs> นี่ร้านป้าบุญล้อมเขามีสปาเกตตี้เส้นดำด้วยครับ
ไม่รู้อ่ะวันนี้ขึ้นไม่ขึ้นก็ไม่รู้จะพูดไงแล้วพี่
อะไรขึ้นวะ
ตัว
มาเมนูดีๆดีกว่าพี่
ให้แกะให้เปล่า
ไม่ต้อง
อันนี้กุ้งชุบแป้งทอดใช่ไหม
อันนี้มันกรอบมันกินได้ทั้งหางเลย เรามากินปลากระพงกันดีกว่าพี่วันหนึ่งนะฮะปลากระพงป้าบุญล้อมนี่ประมาณ200กว่าตัว คือปลากระพงทอดน้ำปลาของเขาจะไม่เค็มเกินไป ผมขอพุ่งอีก2 โลครับผม
หมดครับหมดครับ
ป้าเขาพูดเหรอ
ผม
หลังจากถ่ายงานเสร็จ
จะให้กิน
กลับบ้านสิครับเก็บของจะรอ ของเนี่ยเขามีไม่อั้น
อ่า
สั่งได้แต่ถ้ากินไม่หมดโดนปรับนะฮะกินให้หมดนะครับ
ยัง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 
ไม่พูดอะไรเลย
หมดแล้ว
เอาหมดแล้วเหรอสั่งเพิ่มสิรออะไร
ไม่แรงก็หมดแล้ว เหลืออีกบาน
เฮ้ย
ครับผมสั่งครับ
เฮ้ย
หอยแมงภู่นี่คือแรง ดูดิ อันนี้ใช่ไหมครับไม่มีเวลาเลย
ทำไมวะ
มันยุ่ง
มันยุ่ง
มาเลยฮะ
เฮ้ยนี่มันชอบเราเล่นนะเนี่ย
ทำไมวะ
อีเกี้ยวอ่ะ
ยวก
กินใบกะเพราอ่ะพี่หอมไหม
หอมมาปากมึงนะหน่อยตอนนี้
ป้าเขาบอกนะรสชาติอาหารอ่ะหวานเผ็ดเค็มสั่งได้ได้หมดตามใจชอบ
อันนี้ว่าโลกที่หนึ่งโลกใบที่หนึ่ง
โลกใบที่หนึ่งโลกใบที่หนึ่ง
หมดฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพี่ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ เอาเลยครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นี่พี่พีกินหมดจนไม่เหลือใครแล้วนะ
ใช่ผมไม่เหลือใครพี่ ไม่เหลือใครครบแล้วครับพี่
เฮ้ย หมดแล้วล่ะ ป้านั่งขำ
ถามใคร
ขำพี่อ่ะ
ถามเรื่องอะไรอ่ะ
พี่นั่งมา4 ชั่วโมงแล้วคือป้าเขาตั้งเวลาไปงั้นๆแหละแต่ไม่คิดว่าจะมีใครนั่งถึง4 ชั่วโมงไง เอาจริงๆอ่ะแต่บอกก่อนของหวานเนี่ยไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะ กินน้อย
ก็คือประมาณว่ามา2คนสั่งได้1อย่าง
ๆใช่
4คน2อย่าง6 คน 3 อย่าง
3 คน 6 คน3อย่าง อ๋อ
เช็คบิลให้แจ้งเด็ก
เออ
และนั่งรอที่โต๊ะไม่ต้องลุกออกมา
เด็กอยู่ไหนอะ
การลูกค้าวิ่ง ตรงกับใจกูคิดเป๊ะเลยโอ้โหแม่งเหมือน
นั่งนั่งนั่ง
เฮ้ยอะไรที่เขาคิดเนี่ยกูก็คิดนะ
เขาบอกเด็กเช็คบิล
เด็กเช็คบิลครับผม
โอ้
ขอบคุณครับ บิลของเราวันนี้มี ป้าเรามาเดาเล่นกัน
ทายถูกได้เลย
ถ้าทายถูก
ทายใกล้สุด
ใกล้สุดไม่ต้องเลี้ยง
เฮ้ย
แต่ถ้าไกลสุดเลี้ยง
กูไม่ได้กินเลยนะ
พี่เล็กด้วยอ่ะพี่เล็กก่อนพี่เล็กมีอายุแล้วเอาเว้ยแค่นี้พี่เห็นว่าแบบ
อ่ะเท่านี้อ่ะ
เท่าไหร่พี่
ยัง
พี่ก๊อตเอา
เท่าไหร่พี่
5,600
เท่าไหร่นะ
5,600
5,600
พี่เอา5,200
5,200 5,600
ผม13,000
มึงเห็น
ถูกเหรอ
โหเอาสเต๊ะเลย <laughs> มึงไม่บอกล่ะ 13,405 บาทแหละ มื้อนี้จริงๆนะครับผมบอกแล้วว่าบุฟเฟ่หัวหนึ่งของป้าบุญล้อมเนี่ยราคา499
ใช่
บาทเนี่ยที่ผมกินคนเดียวเนี่ย499 บาทแต่ถ้าเรากิน à la carte มื้อเนี้ยนะฮะจะตกอยู่ทั้งโอ้โหแม่งยาวไปวะยาวกว่าบิลเรียกเก็บหนี้บ้านกูอีก13,405
เท่าไหร่พี่
บาทถ้าเป็นราคาของ à la carte อ่ะร้านแกก็จะเป็นราคาอย่างปลากระพง
อืม
ทอดน้ำปลาตัวหนึ่ง280 อันนี้ก็คือราคา
ครับผม
basic มาตรฐานของร้านอาหารทั่วไป
ใช่ครับ
ราคาปกติ
ใช่พอเราเสียหัวละ499ใช่ป่ะจากราคาบุฟเฟ่เนี่ยเราสามารถกินได้เยอะกว่านี้อีกอย่างที่อาจจะเยอะกว่านี้ซะด้วย
อ่า ใช่ ใช่
เนี่ยฮะ 499 ป้าจะหยุดทุกวันจันทร์
อืม อ่า
1 เดือนจะหยุดเฉพาะวันจันทร์ คือวันจันทร์ไม่สำคัญกับเขาอะเขาจะไปเที่ยวอะ
คือไม่ว่าจะเป็นกี่เดือนกี่ปีก็คือวันจันทร์ครับครับผม
เขาก็หยุดวันจันทร์ ทุกวันจันทร์
ใช่ครับ
ก็อย่ามานะครับป้าบุญล้อมวันจันทร์ไม่เปิด499
อ่า
บาทกับบุฟเฟ่ราคาแบบนี้นะฮะคุ้มมากครับ
เขาบอกบุฟเฟ่ต์ต้องสองคนขึ้นไป
ฮะ
พี่มาคนเดียว13,000ครับ <laughs> ตามนี้เลยพี่กินคนเดียว
กิน ใครอะใครอะใครอะกิน <laughs> มึงไม่รู้จักกูเลยมึงกินเป็นเพื่อนกูหน่อย
ตามนี้ คืออันนี้ก็คือถ้าพี่พีทกินคนเดียวคิด13,000ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไอ้บ้า
<laughs>
ตะกี้กูกินกับเจน
อ๋อเหรออ๋อ
2 คน499ก็เต็มที่ก็พันทอน2 บาท
อ๋อ
900 กว่าบาท
998 บาท
ก็คือมากๆสรุปให้อีกทีบุฟเฟ่ของป้าบุญล้อมเนี่ย
ครับ
หัวละ499 บาท
อืม
แต่ถ้าจะทานบุฟเฟ่2คนขึ้น
อ๋
ขอแบบ 2คนกินได้กินเข้าไปนะครับผมขอสรุปเลยว่าคุ้มมาก
อ อืมคุ้มมาก
คุ้มจริงๆนะครับส่วนตัวของผมแล้วประมาณนี้นะครับก็ฝากด้วยครับกับบุฟเฟ่
ใช่ ใช่ครับ
ป้าบุญล้อมนะฮะแวะมาแถวสมุทรปราการหรือว่าถ้าอยากรู้จริงๆเข้าไปเพจ Facebook ป้าบุญล้อมก็ได้
ใช่ครับ
นะครับแล้วลองดูว่าร้านเขาอยู่แถวไหน search ก็ได้ที่จริง
อืม
search ก็ขึ้น
แต่ต้องจองหน่อยนะคะ
หรือ
เช้าก็โทรมาเลยโมงหนึ่ง
โมงหนึ่ง
โมง
โมงหนึ่ง
7 โมงอ่ะ7
อ๋อ
โมงโทรได้เลยค่ะ
7 โมง
เบอร์ร้านป้าบุญล้อมนะครับ 0847055339 ร้านป้าบุญล้อมโทรมาจองโต๊ะกันเองนะครับผมก็ฝากด้วยครับกับบุฟเฟ่ป้าบุญล้อมนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Peach Eat Laek ครับ channel YouTube Facebook และ Follow IG ที่ p_eat_laek กันด้วยนะครับผม
ไปแล้วนะครับ
อิ่มกุ้งโคตรอ่ะไปแล้วฮะไปแล้วครับ
ไปละ
Yeah, Jammy bang, yeah, money. Hell, ใครมีของกันมา Hell, so Peach eat like da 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 da. Hey, Peach eat like da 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 da. Hey, Peach eat like da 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 da. Hey, Peach eat like da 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 da. Hey.